ตามต่อ อี พี ฝั่งหนึ่งนะคะ สิวอุดตันของน้องนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้คือ อี พี ที่สาม สิวอุดตันที่ฝังคือก้อนไขมันที่ฝังอยู่ในชั้นผิวนะ ฝังเป็นพังผืดเป็นปื้ดๆเลยครับ สิววัยรุ่น สิวฮอร์โมนนะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเมื่อเกิดแล้ว เป็นเม็ดแล้วฝังอยู่ในผิวแล้วนะคะ ให้กดออกนะ สิวที่พี่กุ้งกดสิววางไว้บนผิวนะคะ พี่กุ้งเช็ดออกให้หมดเลยนะลูกนะ แต่พี่กุ้งแค่อวดให้เห็นเฉยๆว่าสิวที่เรากดออก นะคะ ออกแบบไหน ออกได้สุด ออกได้หมดไหมนะคะ หลายคนสงสัยการกดสิว จำเป็นต้องกดต่อเนื่องอย่างไร นะคะ จำเป็นต้องกดต่อเนื่อง ถ้าหากเรามีสิวปริมาณมากเม็ดนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เจ็ดถึงสิบ วัน ให้ทำการกดออกนะคะ กดต่อเนื่อง สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ปริมาณสิวของเราก็จะลดน้อยแล้วก็ หายไป หลังจากการกดนะคะ ทุกเคสนะคะ ผิวจะได้สมานและแห้งไวนะคะ ให้ใช้สีสหายปราบสิว เทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ จะช่วยลดการเกิดสิวการระบม การอักเสบ หลังจากการกดสิว และทำให้สิวที่กดไปแล้วนะคะ ลดการขึ้นสิวใหม่ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ เป็นสิวอุดตัน ขอให้คิดถึงเรา พี่กุ้งกดสิวลูกศิษย์พี่กุ้งนะคะ เรากดออกให้ได้แบบนี้เลย ดูแลผิวนะคะ หลังกดสมานผิวโดยสามขั้นตอน มาร์คฆ่าเชื้อสิว มาร์คลดแดง มาร์คลดอักเสบ ตามเทคนิคของพี่กุ้งกดสิวเลยค่ะ ไหวไหมลูก ได้นะคะ น้องเก่งมากๆเลยครับ โอเค เห็นไหมหรือยังว่าการกดสิวไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเรากดเป็น อย่าลืมให้ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวดูแลผิวนะคะ หลังจากการกดสิวนะคะ เราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์เพื่อเช็ดทำความสะอาดผิวหลังกดสิวค่ะ มาร์กตัวละลายหัวสิวทำให้หัวสิวหลวมกดง่ายนะคะ มาร์กด้วยสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ ล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างใต้ผิวลดการเกิดสิวใหม่ ทาตัวยางรบตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหลังกดไม่ทิ้งรอยช้ำไม่ทิ้งรอยจ้ำม่วงไม่ทิ้งรอยสิว แต้มด้วยน้ำโสมแต้มสิวตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหลังกดไม่อักเสบค่ะ พี่กุ้งกดสิวฝากคลิปกดสิวดีๆ ฝากติดตามพี่กุ้งกดสิวและลูกศิษย์พี่กุ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ